มึงอย่าไปหวังผลดิ สร้างเหตุอย่างเดียวก็พอ เมื่อก่อนกูมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย มึงเชื่อไหม พัดลมกูเนี่ยอยู่ตรงนั้นอ่ะ30 กว่าตัวหายหมด พวกอีเจิ้นมาบอกหายหมดแล้วหลวงตาบอกว่าเออดีมากกูจะได้ซื้อใหม่ ปกติเราไปทานต้องเสียค่ารถด้วยอันนี้อยู่บ้านอยู่วัดตัวเองยังได้ทานเลยมันมาทานแบบไม่ต้องยกให้มันมายกเอาเอง นี่เมื่อก่อนครัวกูเนี่ย ถ้วยเนี่ยเป็น2 คันรถหายหมด กูบอกดีแล้วมึงจะได้ใช้ของใหม่ จริงถามพวกอีเจิ้นอีใหม่นี่ดู ขโมยไปเถอะ จริงไหมล่ะ แหมไปดูบ้านโยมคนที่มาวัดเดี๋ยวกูว่าไม่มีที่นั่งแล้วพัดลมมันตั้งเต็ม <laughs> เอาไปเถอะ แหม นี่ขนาดมึงเชื่อไหมสร้างกุฏิ20 หลังก็มีพัดลม20 ตัว